ได้เวลาพาเพื่อนๆมาต้มน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่กันแล้วค่ะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วก็มาทำความสะอาดด้วยการล้างน้ำเกลือก่อนนะคะ จะล้างกี่น้ำก็จัดไปเลยค่ะ สาวล้างประมาณสามน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นการล้างน้ำเกลือรอบที่สองรอบที่สามนะคะ พอล้างยางเสร็จเราก็จะได้มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สะอาดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ พร้อมที่จะไปผ่าแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะผ่าทีละครึ่งซีก แล้วก็แคะเม็ดไปเลยก็ได้นะคะ หรือจะผ่าให้เสร็จก่อนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วค่อยมาใช้ปลายช้อนแคะเมล็ดออกทีหลังตามทีหลังก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลยค่ะ จะทำให้เสร็จเลยทีเดียว หรือว่าย้อนกลับมาแคะเม็ดออกทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวจะผ่าไปแล้วก็แคะเม็ดออกไปด้วยเลยทีเดียวค่ะ จะได้เสร็จเลยนะคะ ผ่ารวมกันไปเลยนะคะ ทั้งสุกทั้งดิบนะคะ หรือว่าจะแยกเป็นสีแบบนี้ก็ได้ค่ะ รอบแรกอะสาวเก็บมาจะมีลูกดิบค่อนข้างเยอะมากกว่านะคะ พอรอบที่สองเนี่ยจะมีลูกสุกค่อนข้างเยอะมากกว่า สุดท้ายแล้วพอลงเอาไปต้มก็รวมกันอยู่ดีค่ะ หลังจากที่ผ่าเสร็จแล้วก็ไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบสวยอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราตั้งไฟให้น้ำเดือดพอประมาณนะคะ สาวก็จะเริ่มเอา เอ่อมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่แคะเมล็ดออกแล้วอะค่ะ ทยอยนำลงเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ไฟเดือดจัดก็ได้นะคะ สาวจะต้มแค่ พอไฟเริ่มจะร้อนสาวก็ทยอยเอาลงเลยค่ะ เอาลงเท่าที่เรามีนะคะ ประมาณ ชามใหญ่ๆชามหนึ่งอะค่ะ ด้วยความที่ว่าบ้านเราอะมีเยอะ สาวก็เลยใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะ น้ำในหม้อนี้สาวใส่ที่สามลิตรเลยนะคะ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรใหญ่ๆค่ะ เทลงไปสองขวดค่ะ พอเอามะนาวโห่ลงไปมันก็จะทำให้ปริมาณน้ำ เยอะขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่พอเราต้มไปสักพักหนึ่งปริมาณน้ำก็จะค่อยๆงวดแล้วก็ลดลงค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอต้มแล้วก็จะได้น้ำออกมาสีสวยแบบนี้เลยค่ะ เราจะต้มไปจนเนื้อของ ผลดิบอะค่ะ เขาเปื่อยยุ่ยนะคะ ผลสุกอะยังไงก็เปื่อยอยู่แล้ว มันเพราะว่ามันนิ่มอยู่แล้วอะค่ะ พอเนื้อของ ผลดิบนะคะ เริ่มเปื่อยนะคะ เอาช้อนบดดูก็ได้ค่ะ ถือว่าได้เวลาที่จะต้องเทเอามากรองเอาที่เป็น มะนาวโห่เอาออกให้เหลือแต่น้ำค่ะ ตอนที่ต้มเราใช้เพียงแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มลงไปเลยค่ะ นี่ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ สาวจะมากรองเอาเนื้อของมะนาวโห่ออกนะคะ ให้เหลือแต่น้ำ แล้วก็เราจะนำเอาน้ำกลับลงไปเคี่ยวไฟเบาๆอีกหนึ่งรอบค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นการต้มหม้อที่สองแล้วนะคะ สาวทำปริมาณค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าเนื้อจะเปื่อยแล้วค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ สามารถบีบเอาน้ำออกเพิ่มได้นะคะ อู้สวยมากเลยสีสันนะคะ สาวก็จะเทน้ำตัวนี้ค่ะ กลับไปในหม้ออีกรอบหนึ่งแล้วเอาไปเคี่ยวไฟเบาๆนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ได้เวลาที่เราจะเติมความหวานความเค็มตามที่เราชอบเลยค่ะ ไม่เน้นหวานมากนะคะสำหรับหม้อนี้น้ำสามลิตรนะคะ สาวใช้น้ำตาลประมาณสามร้อยกว่ากรัมนิดนึงค่ะ เกือบสี่ร้อยกรัมประมาณนี้ค่ะ ไม่ถึงครึ่งกิโลก็ตามด้วยเกลือไปตัดรสหวานนิดนึงค่ะ
แล้วค่ะ
แล้วก็คนๆให้น้ำตาลและเกลือละลายน้ำดีนะคะ แล้วเราก็จะเอามาตั้งไว้รอให้ความร้อนหายไปนะคะ พอน้ำที่ได้อะค่ะมีความเย็นตัวลง เราก็สามารถกรอกเก็บใส่ภาชนะใส่ตู้เย็นเอาไว้เทดื่มได้ตามสะดวกเลยค่ะดูความจุนะคะ เหยือกนี้เต็มเสร็จแล้วก็สาวก็มีขวดเล็กๆมาใส่อีกขวดหนึ่งนะคะ พูดไปก็น้ำลายหยดไปด้วยนะคะ มันเปรี้ยวปากขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ นี่ได้ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับหม้อหนึ่งหม้อนะคะ น้ำประมาณสามลิตรค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลประมาณสี่ร้อยกรัม เกลือนิดหนึ่งนะคะ ตัดความหวานหน่อยอุ้ยน่าทานมากๆเลย ลองดูค่ะ ถ้าบ้านไหนมีลองหามาต้ม แล้วก็ชิมดู ลองลองดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่สาวพูดไหม อันนี้ค่ะ สาวก็จะใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้ คุณสามีคุณลูกก็เททานได้ตามสะดวกเลยนะคะ ดู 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 ดูสี โอ้ย น้ำลายสอเลยพี่น้อง อย่าลืมไปหามาเฮ็ดกินเด้อค่ะ